เวอร์แพนแลนสไลด์สามเกลอสูตรใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานชนิดผงใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและที่สำคัญครับสารอาหารบำรุงดินครับตาหญิงเกษตรใช้ง่ายเหมือนกันครับวันนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับหมู่ 4 ตำบลชากพงครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองที่แห่งนี้ครับเจ้าของสวนเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่จบทางด้านรัฐศาสตร์มาเข้ามาทำสวนครับใช้เวลาเสาร์อาทิตย์เขาบอกว่าเริ่มปลูกทุเรียนมาเนี่ยขนาดนี้ทุเรียนของเขาหมอนทองอายุ 5 ปี110 กว่าต้นครับที่สำคัญเขาบอกว่าเข้ามาใช้นะครับ3เกลอเวอร์แพนเนี่ยตั้งแต่เมื่อตอนอายุทุเรียน 2 ปีครึ่งแล้วบอกว่าโอ้โหเห็นความแตกต่างเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายไม่พอแค่นั้นครับยังมาดูแลสวนของคุณพ่อคุณแม่ด้วยซึ่งต้นทุเรียนอายุ 60 กว่าปีนะครับมีทั้งชะนีหมอนทองเขาก็บอกว่าโอ้โหใบสวยใบงามดูแลง่ายเหมือนกันใช้ง่ายเหมือนกันเป็นอย่างไรครับเรามาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลอครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่
ครับ
ครับก่อนอื่นเจ้าของสวนช่วยบอกนามด้วยครับ
ะ
ครับผมปัญญาพงศักดิ์ครับ
และที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ปนัดดาทำสนิทค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่ปนัดดานะครับ
ค่ะ
และพี่ปัญญานะครับ
ครับ
พี่ปนัดดาครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนเนี่ยนะครับพี่ปนัดดาทำไมถึงพาผมมาสวนแห่งนี้ครับ
ก็ทีแรกๆที่เขาจะใช้ก่อนใช้อะใบข้าวเหลืองค่ะ ใบข้าวเหลืองเขาก็เราบอกว่าสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยช่วยได้ในเรื่องผลผลิตและใบจะสวยขึ้น ครั้งแรกๆก็ซื้อน้อยๆก็คือ2ลังแถมลังหนึ่งแต่พอมาเรื่อยๆเขาก็ซื้อเพิ่มเรื่อยๆเพราะว่าเขามั่นใจว่าใช้ดีจริง
ผมขออนุญาตครับพี่ปัญญาครับพี่ปัญญาจบด้านไหนมาครับ
รัฐศาสตร์ครับการปกครอง
โอ้ครับแล้วตอนนี้ทำงานด้านไหนครับ
ครับ ก็ไปทำงานก่อนหน้านี้ครับหลังจากจบอะทำงานที่ศูนย์ราชการจังหวัดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ออกจากศูนย์ราชการจังหวัดมาขายของตลาดนัดอยู่พักนึงแล้วก็กลับไปทำงานโรงงานอีกทีนึง
คิดยังไงถึงมาทำทุเรียนครับ
ของเดิมมีอยู่แล้วครับแล้วก็อยากจะปลูกเพิ่มด้วยนั่นแหละครับเพราะว่ารู้สึกว่าของเดิมต้นมันแก่ต้นมันสูงก็เลยอยากจะปลูกแปลงใหม่เพิ่มขึ้นมา
พอเราปลูกแปลงใหม่เนี่ยตอนนี้เราปลูกไปตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
5 ปีครับ 5ปีใช่
5 ปีนะครับ แล้วก็กำลังเริ่มเป็นไงครับ
แล้วก็เริ่มก็ปีนี้ก็ได้ดอกปีแรกครับเอาดอกปีแรก
เอาดอกปีแรกนะครับ
ใช่ครับ
เราเป็นคนลงมือปลูกตั้งแต่เมื่อ
ใช่ตั้งแต่ปี2019ครับถ้าจำไม่ผิดนะ
โอ้เป็นคศนะ
9 10
2019 เลยประมาณปี
แต่มัน5 ปีพอดี
5 ปีนะครับประมาณ
ใช่
2563 จนถึงปีนี้ถูกไหมครับผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ทุเรียนที่คุณพี่ปัญญาได้ลงมือปลูกตั้งแต่ครั้งแรกปัจจุบันอายุ
อ่าฮะ
5 ปีเริ่มต้นตอนนั้นนะครับตอนเราปลูกนะเรามีความรู้มาก่อนไหมครับว่าจะปลูกทุเรียนแบบนี้
เอาจริงๆความรู้ก็ไม่มีเลยส่วนมากก็ไม่ได้ช่วยพ่อแม่เลยตั้งแต่เด็กๆอ่ะไม่ได้ช่วยเลยเพราะว่าก็เรียนอย่างเดียว
ครับ เรียนอย่างเดียว
ใช่
แล้วพอเรามาเริ่มปลูกเนี่ยเรา มีอะไรวิธีการบำรุงดูแลรักษายังไงครับตอนแรกๆครับ
แรกๆก็ดูจาก YouTube ทั่วไปครับหาความรู้เองว่าใส่อะไรเขาดีดินต้องใส่อะไรจนทำไปทำมาก็มีพี่เขามาแนะนำให้ใช้เวิร์แพนเนี่ยครับแล้วแม่ก็เอามาใช้สวนใหญ่ก่อนแล้วก็เอาไปใช้กับสวนที่เพิ่งปลูก
อ๋อ พอเราไปใช้อ่ะตอนที่มาดูสวนของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตอนนั้นสวนที่นี่มันมีทุเรียนพันธุ์อะไรบ้างครับในสวนใหญ่เนี่ยครับ
ส่วนใหญ่ก็ชะนีกับหมอนทองแล้วก็มีกระดุมบางไม่กี่ต้นกระดุมใช่ครับ
หมอนทองนะครับ ก็เป็นสวนเก่าแก่
ใช่สวนเก่าแก่
อายุ
60 ปีนั่นแหละครับก็แก่กว่าผมอะ
โอ้เรียกว่า ครับ
<laughs> รุ่นปู่ตายายปลูกครับ
โอ้ครับผมพอเราเข้ามาดูตรงนี้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรในสวนของคุณพ่อคุณแม่บ้างครับ
ก็เมื่อก่อนใบมันไม่แน่นแบบเนี้ยพอมาใช้แล้วก็ใบมันดีใบมันแน่น
ครับผลผลิตเป็นยังไงครับตอนสมัยคุณพ่อคุณแม่
ใบเยอะ ผลผลิต ก็ดีขึ้นนะครับ
รูปทรงอะไรต่างๆใน 60 ปีนี้
รูปทรงสวยผิวสวยเขียวเข้มดี
น้ำหนักลูกล่ะครับ
หนักลูกก็ได้ครับได้ตามมาตรฐานเขา
โอ้นี่ถือว่าเราเห็นจาก60 ปีนี้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าสามเกลอน่าจะช่วยเราได้ในสวนตรงนู้นของเราที่เราปลูกถูกไหมครับ
ครับ
เอาละครับกลับไปที่พี่ปัญญาปลูกตอนนั้นครับตอนที่เราปลูกนะพอมาถึงที่เรามาใช้เราเริ่มใช้ตอนอายุกี่ปีครับทุเรียนของเรา
ประมาณ2 ปีนิดๆนะครับก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้เวอร์แพนก็สังเกตต้นใบมันดีกว่าเดิมเยอะต้นโตไวใบเขียวใบแน่น
ตัวไวใบเขียวใบแน่นนะครับ
ใช่
สิ่งที่ตอนนี้เราเห็นชัดที่สุดครับพอตัวไวใบเขียวใบแน่นนะลักษณะก็คือคำว่าตัวไวคือการขยายของต้นถูกไหมครับ
ใช่ครับต้นใหญ่
ใหญ่ขึ้น
ใช่
ความสูง
สูงไวครับ
สูงไว
ทั้งต้นใหญ่ทั้งสูง
ตาม
โตเร็ว
อ๋อตัวเร็วตามที่เราเห็นมาเนี่ยของเรานี่สูงไวกว่าเขาขอบเพื่อนบ้านแถวนี้ในอายุรุ่นเราคราวเดียวกัน
ใช่ ใช่ครับจากที่มองผ่านๆนะก็เอ๊ะปลูกคราวๆเดียวกันของเราโตกว่าเยอะเลย
ครับ เอาละครับปีนี้ผมพาดมาที่ปีนี้เลยเราเห็นว่าที่เปลี่ยนแปลงที่สุดคืออะไรครับตอนมันอายุ4 ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างเล่าให้ผมฟังด้วย
4 ปีมันก็มีดอกเป็นบางต้นนะแล้วพอมาปีเนี้ยโฉบสารนี่ทีนี้ดอกมาแน่นเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมดอกให้เราด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
และลักษณะคำว่าดอกแน่นเนี่ยมันเป็นยังไงครับคือมันแน่นจนที่เราตกใจหรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราตกใจไหมครับว่ามันแน่นเกินไปหรือเปล่าหรือยังไง
ก็ มันมา ใช่ <laughs> ตกใจ
ครับ
ว่าโอ้ปีแรกมันแน่นขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วก็พอความแน่นของมันเนี่ยเราคาดว่าปีนี้การที่มันมีดอกขนาดนี้เราคิดว่าถ้าโดยสายตาของเราจากประสบการณ์ถ้าดอกขนาดนี้มันจะได้รับผลผลิตขนาดไหนครับ
ตอบยากเหมือนกันนะผมเพราะว่าผมก็มือใหม่อ่ะปีแรกที่เอาลูกอ่ะ
เหรอ มือใหม่ แล้วถ้าเรามองว่าสิ่งตรงนี้มันถือว่าโอเคไหมในระดับนี้
ดีมากเลยครับ
นะครับโอ้โหดีมากเลยแล้วตอนนี้บริษัทได้ออกนวัตกรรมใหม่มา3เกลอเวอร์แพนนะครับซึ่งมีทั้งเวอร์แพนอะมิโนแล้วก็ไคโตซานชนิดผงเห็นว่าเริ่มมาใช้แล้วใช้ไปตอนไหนครับเนี่ย
ครับ ครับ เพิ่งใช้ฉีดดอกฉีดใบก็ประมาณได้สัก3
ครับ
รอบแล้วครับ
เราเห็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกว่า
ก็ดอกก็โตดีนะใบก็ยังดีเหมือนเดิมก็เห็นว่าใบมันก็ยังเขียวดีอยู่ครับไม่เหมือนกับสวนบางสวนผมไปเห็นมาโอ้ใบเขาเหลืองกว่าผมเยอะเลย
ทั้งที่อยู่ในละแวกเดียวกัน
ใช่
ครับแล้วเรามองว่าวิธีการใช้มันเป็นยังไงครับใช้ง่ายไหมมันการผสมสามารถผสมอย่างอื่นอะไรได้เนี่ยบอกรายละเอียดนิดหน่อยครับ
ใช้ง่ายครับกวนกับน้ำเสร็จก็ผสมลงในถัง1,000 ลิตรเลยแล้วก็ผสมยาตัวอื่นตาม
ได้เลย
ครับ
ผสมยาฆ่าแมลงไปพร้อมกันเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้เราสะดวกไหมครับในฐานะเราเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำสวนแล้วก็ศึกษาโดยการดูจาก YouTube ดูจากเรื่องต่างๆถือว่าเป็นสิ่งที่สะดวกสำหรับนักการเกษตรรุ่นใหม่ไหมครับ
ครับ เป็นประโยชน์มากครับดูจาก YouTube
ก็ถือว่าความสำคัญตรงนี้เราก็ช่วยบอกพี่น้องนักการเกษตรหน่อยเถอะครับว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เราไปเรียนอย่างอื่นมาจนวันหนึ่งต้องกลับมาทำการเกษตรเนี่ยความง่ายความสะดวกของมันเป็นอย่างไรพี่ปัญญาช่วยบอกด้วยครับ
เวิลด์แพนชุด3เกลอเนี่ยครับ
ครับ
ก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากครับก็คือผมฉีดทุกอาทิตย์นะครับทุก7วันเพราะว่าผมว่างแค่วันเสาร์วันอาทิตย์ต้นโตไวแข็งแรงใบแน่นใบหนาไม่ต้องเติมอะไรมากมายเลย
นะครับ
ครับ
แปลว่าเราเคมีอย่างอื่นเราก็ไม่แทบจะไม่ใช้ได้น้อยลงเลยสิครับงั้นนะ
เคมีตัวอื่นก็เติมแค่ยาฆ่าแมลงกับยาลาแค่นั้นนะครับยาลาแล้วก็เวิลด์แพนแล้วก็มีการบวกแมกนีเซียมบ้างเป็นบางครั้ง
แล้วหญิงเกษตรได้ใช้หรือยังครับหญิงเกษตร
หญิงเกษตรก็ใส่ทางดินด้วยครับ
โอ้
ใส่ทางดินตอนแตกใบอ่อนตอนใบ แบบมันยังไม่แตกใบอ่อนอย่างเงี้ยก็ใส่
แหมก็ไม่ธรรมดาสำหรับนักการเกษตรรุ่นใหม่ที่หัวใจเป็นนักการศึกษาถูกไหมครับก็เข้าใจเรื่องของการศึกษาด้วยแล้วก็การใช้ที่มันง่ายสะดวกพี่ปนัดดาครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนพ้องนักการเกษตรด้วยกันครับ
เราก็แนะนำสามเกลอเวอร์แพนมาหลายสวนแล้วค่ะส่วนที่ว่าใช้จริงใช้จังอ่ะมันก็ตอบโจทย์ได้ทุเรียนก็ออกดอกดีดกและใบเขาสวยต้นก็สมบูรณ์ค่ะก็การมีเชื้อราเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยน้อยลงค่ะก็อยากจะแนะนำชาวสวนให้หันมาใช้สามเกลอเวอร์แพนของเรานะคะ
ครับ ท่านที่เคารพครับและนี่คือพลังของนักการเกษตรรุ่นใหม่หัวไวใจสู้เห็นอะไรปุ๊บถ้ามันดีต่อตัวเราเพิ่มผลผลิตให้กับเราเพิ่มความสุขให้กับนักการเกษตรรุ่นใหม่อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ส่วนที่ผลอันสำคัญกับนักการเกษตรทุกคนที่สำคัญครับเมื่อมีของดีๆอย่างนี้พลังใจดีๆอย่างนี้นักการเกษตรก็มักจะเสียอกเสียใจกับการที่มีผู้คนเลียนแบบโดยที่ไม่เห็นใจเกษตรกรท่านเลียนแบบนะครับก็อย่าลืมครับหัวใจของเกษตรกรนั้นยิ่งเขาเป็นคนมือใหม่ด้วยทำใหม่ๆด้วยถ้าท่านเลียนแบบไปแล้วสวนเขาเสียหายเท่ากับท่านได้ทำตราบาปให้กับชีวิตนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ขอเสนอความภาคภูมิใจ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ใช้ง่ายละลายไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับไม่มีสารพิษตกค้างนี่คือสโลแกนอันสำคัญขีดเส้นใต้ไว้ครับว่าเกษตรกรไทยก้าวหน้าอย่างยั่งยืนแน่นอนวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามผู้สวนครับที่ต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับและความสุขอย่างนี้เป็นความสุขแบบยั่งยืนวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้